ครับ วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง การสร้าง เว็บไซต์ที่สำหรับจะขายของออนไลน์นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราต้องทำตัวเว็บไซต์เราให้ดูน่าเชื่อถือนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราทำโดยใช้ตัว Blog หรือ Blogger เนี่ยทำมาเนี่ยนะครับเว็บไซต์เราก็จะเป็นค่อนข้างจะ พื้นๆนะครับพอตอนดูแล้วมันก็จะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ผมได้ทำไว้นะครับในการขายของออนไลน์ เกี่ยวกับเรื่องตลาดสำเพ็ง2เดี๋ยวผมลองดูนะครับ เริ่มต้นเข้าไปใน Blog หรือ Blogger ผมก่อนนะครับ ผมสร้างมันไว้ ที่ นี่ฮะ ลองดู นะฮะนี่คือตัวเว็บไซต์หรือตัว Blog ของผมที่ผมสร้างไว้นะครับ โดยใช้ ตัว template ที่มันมีอยู่แล้วใน ตัว Blog นะครับเอามาใช้งานนะครับซึ่งมันดูแล้วมันก็ดูพื้นๆแต่ดูก็ดูดีเหมือนกันนะฮะสำหรับถ้าเป็นมือใหม่ๆเนี่ยแต่สำหรับที่เราจะขายของออนไลน์มันต้องดูดีกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ จะไปหา template นะครับที่เหมาะสมเอามาใช้งาน เดี๋ยวลองดูนะครับเราลองเข้าไปใน Google นะครับ วิธีการหา template นะครับแล้วพิมพ์คำว่า free template for blog หรือ blogger นะครับ แล้วแต่นะครับ บางทีก็พิมพ์คำว่า free template ก็ได้ละ จากนั้นเสร็จแล้วก็หาเอานะครับ ตรงนี้มันจะมี free template อะไรเยอะแยะเลยเอาละผมเอาเลือกอันตัวแรกแล้วกัน แต่บางครั้งเนี่ยเราเข้ามาบางทีเขาก็ เสียเงินนะครับ บางทีก็ไม่เสียเงินนะครับ ผมลองดูเอาตัวไหนดี ผมลองดูเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้แล้วกัน เลือกเอา เข้ามาแล้วนะครับ นี่คือตัว template ที่เราจะเอามาใช้ ในการขาย ตลาดสำเพ็งเรานะครับ แล้วก็วางแผนไว้ว่า มีรูปนะ เดี๋ยวเรารูปสินค้าลงอะไรเงี้ย แต่บางทีเราอาจจะลองดู preview มานิดนึงนะครับ ว่าที่เราจะเอามาใช้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ไม่เลวนะครับ เนี่ยเราก็มีรูปตราของเรา นะครับ มีนะฮะมันมีเกี่ยวกับเรื่องตัวสินค้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนพวกนี้ได้นะครับ เอาตัว นี่ฮะโอ้โหมันดู ซูมเข้ามาได้ด้วยอย่างเงี้ยไม่เลวนะฮะ เนี่ยไอตัว template เนี่ยคือเขาทำไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่เราเอารายละเอียดของเรามาเสียบแทนแค่นั้นเองนะครับแล้วนี่ก็เป็นสินค้าเราอย่างเงี้ยนะครับ เรามีสินค้าเราอย่างเงี้ยเราวางแผนไว้อย่างเงี้ยพอตอน คลิกไปดูใกล้ๆแล้วมันดูดไปอย่างเงี้ยทำให้ดูน่าตื่นเต้นนะดูน่าตื่นเต้นไม่เลวทีเดียวนะครับเอาละเราตั้งใจว่าเราจะเอาตัวนี้ดูนะครับ กลับไปใหม่ กลับไปมาดาวน์โหลดเลยครับถ้าอย่างนี้ ชอบแล้วดาวน์โหลด ดูตรงนี้ดีๆนะครับ ครับมันชื่อว่า Ghostly Free Version นะฮะ โอเค ดับเบิลคลิกครับแตกไฟล์นะครับเมื่อดับเบิลคลิกเรียบร้อยแล้ว นะครับก็แตกไฟล์ไป แตกไฟล์ไปที่ไหนนะครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะ ผมแตกไฟล์เข้าเดสก์ท็อปแล้วกันนะโอเค แตกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทำงานต่อ นะครับ เข้าไปใน ตัวเว็บไซต์ Blog ของเราเดิมนะครับเข้าไปที่หน้าการออกแบบ จากนั้นนะครับไปที่สำรองและกู้คืน นะเลือกไฟล์ฮะ ไฟล์เราเก็บไว้ตรงไหนฮะเราเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับไปที่เดสก์ท็อปตัว มันชื่ออะไรนะเมื่อกี้ อ๋อเนี่ยไง Ghostly Free Version นะฮะจากนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการไฟล์ที่เป็น HTML นะเป็น HTML นี่ไงมันเขียนว่า HTML เนี่ยนามสกุลตรงนี้ HTML นะเลือกเอา แล้วก็ Open มาอย่างมาละแล้วก็อัปโหลดครับ แค่นี้เองครับเราทำแค่นี้เองนะจากนั้นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยน ทุกอย่างของเราที่เรามีอยู่แล้วนะกลายเป็นไอตัวที่เราเอามาใส่นะครับ ทั้งหมดนะครับ มาแล้วครับเนี่ยฮะมาแล้ว นะลองไปดู Blog ดู โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วก็ ไม่ค่อยสวยนักแต่ก็อย่างน้อยให้พวกเราเห็น แนวทางนะครับว่า เราจะเอาเรื่องเหล่านี้มาได้อย่างไรนะครับก็ไปเลือกเอาดูที่มันสวยกว่าในตัวอย่างของผมนี่ผมทำเป็นตัวอย่างเพื่อให้ดูเร็วๆนะครับและเพื่อนผมไม่ได้ซ้อมอะไรไว้ด้วยก็เอาอย่างนี้นะครับวันนี้ก็เอาเท่านี้ครับ สวัสดีครับ